FC แห่ส่งกำลังใจ เมื่อน้องเพลงพิมพ์ลดาโพสต์ข้อความนี้ค่ะ หลายคนก็คือเป็นห่วงน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยเหมือนน้องก็เจอกระแสดราม่าถาโถม เกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงแน่ หรือการโชว์บนเวที หลายคนก็ส่งกำลังใจให้กับน้องเพลง และมื้อนี้เนาะก็ได้ไปเห็นสตอรี่ของน้องเพลง ที่น้องเพลงได้โพสต์ข้อความนี้เนาะว่า จั่งแม่นมีหลายเรื่องให้ปวดหัว แต่ละมื้อ แต่ละวัน แต่ละเรื่องงาน แต่เรื่องงานนี่ก็พอแฮงแล้ว เกิดมาชื่อเพลงพิมพ์ลดา ศรีวะอุไร จักแม่นยาก จั่งแม่นยากซุอย่าง เวรกรรมหลายคัก อ๋อ พี่น้อง เนี่ยนะคะ ขออนุญาตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ที่น้องโพสต์สตอรี่ในมื้อนี้นะคะ มีพี่น้อง นี่นะคะ เป็นสตอรี่ที่น้องเพลงพิมพ์ลดาเนี่ย เพิ่นได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของน้องนั่นล่ะ พิมพ์ลดา ศรีวะอุไร น้องบอกว่าจั่งแม่นมีหลายเรื่องให้ปวดหัว แต่ละมื้อแต่ละเรื่องก็งานพอแฮงแล้ว แต่เรื่องงานเนี่ยก็พอแฮงแล้ว เกิดมานี่ชื่อเพลงพิมพ์ลดา ศรีวะอุไร จั่งแม่นยากซุอย่าง เวรกรรมหลายคักน้อ นี่ก็คือโพสต์ของน้องเพลงเนาะ หลายคนก็เป็นห่วงน้องเพลง แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องเนาะ หลายคนก็บอกว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับน้องเพลงเลย ทุกคนเนี่ยก็ต่างฝึกต่างฝนกันมาเยอะพอสมควร น้องเพลงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่น้องก็ฝึกฝนตัวเองมาตลอด หลายคนก็อาจจะไปดึงดราม่าว่าช่วงนี้เนี่ยเสียงน้องเปลี่ยนไปหรือเปล่า เสียงน้องไม่เหมือนวันแรกที่น้องเนี่ยเข้ามาร้องเพลง หลายคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยน้องอาจจะกำลังโตเต็มสาวเนาะ แล้วเสียงน้องเนี่ยก็อาจจะบ่ได้คงที่ตลอดเวลาเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องเป็นกำลังใจให้น้องนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าเอะอะอิหยังกะสิไปซ้ำเติมเนาะ เพราะว่าศิลปินทุกคนเนี่ย เพิ่นก็ต้องผ่านการฝึก ผ่านการฝน ผ่านการคัดเลือก ผ่านการออดิชั่นอยู่แล้ว ก่อนที่จะเข้ามาแสดงในบนเวทีแพรวพราวแสงทองได้ แต่กรณีของน้องเพลงพิมพ์ลดาเนี่ย ในมื้อนี้ที่เห็นน้องโพสต์เนาะ กะหลายมื้อที่ผ่านมาเนี่ย ก็เห็นหลายๆเพจไปเอาไปลงว่า อย่างที่น้องเพลงเนี่ยได้ขึ้นร้องบนเวทีของระเบียบเนาะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่าน้องเพลงเนี่ยเสียงยังมาไม่เต็ม เสียงน้องยังมาบ่เต็มหรือเปล่า หรือหลายคนก็อาจจะบอกว่าน้องเนี่ยร้องเต็มที่แล้ว แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเสียงน้องเนี่ยมันอาจจะอยู่ในวัยที่น้องจะโตเต็มสาวหรือเปล่า นั่นล่ะ หลายๆคนก็พูดถึงเรื่องนี้ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยน้องก็ผ่านเหตุการณ์ที่มีคุณแม่ของน้องเนาะได้ออกมาโพสต์ข้อความข้อความหนึ่ง ในมื้อที่คุณแม่ของน้องเนี่ยก็กำลังป่วยอยู่ แล้วคุณแม่ของน้องก็บ่ได้อยู่นำน้อง ก็ได้ไปที่รักษาที่โรงพยาบาล แต่ด้วยความที่คุณแม่เนี่ยอาจจะ โพสต์เฉยๆ หลายคนก็โยงประเด็นมาหาน้องเพลงว่าน้องเพลงเนี่ยบ่ได้ดูแลคุณแม่หรือเปล่า เป็นหยังจั่งปล่อยให้คุณแม่ไปหาหมอแบบบ่มีเงินรักษาอิหยังประมาณนี้นะคะ ซึ่งทางน้องเนี่ยก็บ่ได้ออกมาตอบโต้หรือออกมาชี้แจงอิหยัง แต่น้องก็บอกแล้วว่าน้องเฮ็ดทุกมื้อนี้เนี่ย น้องทำเพื่อครอบครัว เฮ็ดเพื่อปู่เพื่อย่า เพื่อตาเพื่อยาย เพื่อครอบครัวให้อยู่อย่างสุขสำบาย เพื่อพ่อแม่ เพื่อทุกคนในครอบครัว ที่น้องต้องอดหลับอดนอน ไปแสดงคอนเสิร์ตตามสถานที่ต่างๆ เนี่ย น้องก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัว ก็บ่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย มีทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างบ้าน หรือว่ามีเงิน มีทรัพย์สินหยังเนี่ย น้องก็จุนเจือครอบครัวตลอด บ้านน้องก็สร้างไว้ให้ครอบครัวอยู่ หลายคนก็โยงดราม่ามาหาน้องเนาะ เชื่อได้ว่าช่วงเนี่ยก็คือน้องเนี่ยเจอกับกระแสดราม่าหลายๆ อย่างมาก และที่เพิ่งเป็นกระแสดราม่ามาช่วงหน้าก่อนหน้านี้ก็เป็นการขึ้นร้องเพลงพี่น้อง คือการที่ร้องเพลงม่วนบ่ม่วนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับคนมักนำเด้ ถ้าเฮามักฟังน้องเพลงร้อง เฮาก็สิบอกว่าน้องเพลงเนี่ยร้องเพลงม่วน แต่ถ้าสมมุติว่าในจิตใจของเฮาเนี่ยมันบ่ได้มักน้องเพลง มันมีอคติอยู่แล้ว เฮาก็สิไปเบิ่งน้องเพลงร้องเพลง เฮาก็สิว่าน้องเพลงคือร้องแบบนี้ ร้องบ่ม่วนเนาะ การร้องเพลงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่ฟังนำเด้ว่าเฮาเนี่ยมักแบบใด เฮาอยากฟังแบบใด บ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าศิลปินเพิ่นสิร้องแบบใดเด้ การร้องเนี่ย มันก็ม่วนปานนี้แหละพี่น้อง หลายคนบอกว่าน้องเสียงไหลแน่ หลายคนบอกว่าน้องร้องบ่ม่วนคือเก่าแน่ แต่ข้อยมองบอกว่าประมาณว่าน้องก็ร้องม่วนในแบบฉบับของน้อง ถ้าเป็น FC น้องเพลงก็สิรู้ว่าน้องเพลงเนี่ยร้องประมาณนี้ แล้วก็สิบอกว่า เออ มันก็ม่วนในระดับหนึ่ง น้องก็ปรับตัวเองในระดับหนึ่งแล้วล่ะ เฮาเป็น FC แฟนคลับของน้อง เฮาก็เชียร์น้อง แต่ส่วนคนที่บ่ได้ชอบน้อง แต่ว่าชอบศิลปินท่านอื่น เฮาก็ต้องไปเบิ่งศิลปินท่านอื่น เฮาสิเอาศิลปินท่านอื่นเนี่ยมาเปรียบกับน้อง มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าศิลปินแต่ละคนก็บุคลิกและนิสัยท่าทางมันแตกต่างกันออกไป รักใครชอบใครเชียร์ใครก็ไปดูคนนั้น บ่แม่นเฮาสิเอาศิลปินเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน มันก็สิเกิดข้อเปรียบเทียบ พอเกิดข้อเปรียบเทียบแล้วเฮาก็กลายเป็นการติเตือน เป็นการบูลลี่ ซึ่งน้องเพลงเนี่ยก็จะเจอกระแสหลายๆ กระแสมาถาโถมเนาะ น้องก็จั่งได้ออกมาโพสต์แบบนี้ ก็เข้าใจน้องอยู่นะพี่น้องเนาะ บางทีกระแสดราม่าเยอะๆ หรือว่าโดนบูลลี่หนักๆ มันก็ทำจิตใจให้เราไขว้เขวไปได้ น้องก็เลยบอกว่า จะแม่นมีหลายเรื่องให้ปวดหัวแต่ละมื้อ แต่เรื่องงานก็พอแฮงแล้วเนาะ เกิดมาชื่อเพลงพิมพ์ลดา ศรีวาอุไรนี่ จะแม่นยากซุอย่าง เวรกรรมหลายคักแท้ คือว่าเรื่องงานนี่น้องก็โดนมาหนักๆ แล้วเนาะ แล้วไหนเจอเรื่องภายนอก เรื่องยิบๆ ย่อยๆ เรื่องที่บ่เป็นเรื่อง เรื่องภายนอกภายในแน่ที่น้องต้องต่อสู้เนาะ เรื่องบนเวทีก็ต้องต่อสู้ เรื่องคนดราม่าก็ต้องยอมรับและก้าวผ่าน กว่าจะผ่านแต่ละมื้อแต่ละเดย์ไปได้ ก็น่าเห็นใจน้องเหมือนกัน หลายคนก็บอกว่า อีหล่าก็ทำเต็มที่แล้ว ทำสุดกำลังใจแล้ว ทำสุดฝีมือแล้ว ถึงมันสิออกมาเป็นแบบนี้ ก็บ่เป็นหยัง มี FC พ่อๆ แม่ๆ FC เนี่ย เพิ่นก็ยังคอยซัพพอร์ต แล้วก็คอยให้กำลังใจน้องเพลงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาเนี่ยมันสิให้คือกันเบิดทุกคนก็เป็นไปบ่ได้ และมันสิให้คนทั้งโลกเนี่ยมาฮักเฮาเบิดทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้ หลายคนก็บอกว่าก็เป็นกำลังใจให้น้องเพลงเนาะ สิ่งที่เฮาทำดีแล้ว เฮาก็ทำดีต่อไปพี่น้อง หลายคนก็อาจจะมองไม่เห็นในสิ่งที่เราทำ แต่เรามองเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เชื่อว่า FC ที่เป็น FC น้องเพลงจริงๆ น่ะ ก็จะรู้ว่าน้องเนี่ยพยายามปรับ พยายามแก้ พยายามเรียน พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด แต่มันก็คงบ่พอดีสำหรับคนที่มีอคติกับน้อง หรือคนที่ไม่ชอบน้องเป็นการส่วนตัว แต่ในส่วนตัวเบิ่งก็คือน้องก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นทุกมื้อ น้องก็ซ้อมทุกมื้อ ซ้อมตลอด แล้วก็พัฒนาตัวเองมาตลอด และน้องบางครั้งอะ น้องก็อาจจะมีอาการป่วย ซึ่งอาการเจ็บป่วยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถคาดเดาได้ หรือไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้ หลายๆ คนก็ส่งกำลังใจให้น้องเพลงพิมพ์ลดา แล้วก็ทีมงานแพรวพราวแสงทองเนาะ เพราะช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเปิดฤดูกาลของหมอลำแพรวพราวแสงทองแล้ว คือเพิ่นก็พาลูกทีมเนี่ยทัวร์คอนเสิร์ตแบบกระหน่ำเลยนั่นล่ะพี่น้อง มันก็อาจจะเป็นแบบบางมื้อก็อาจจะพักผ่อนบ่เพียงพอ เสียงมาบ่เต็มเสียงหลาย แต่ว่าที่น้องเพลงโพสต์แบบนี้น่ะ ก็อาจจะบ่ได้เกี่ยวกับดราม่าเรื่องเสียงหรือว่าอีหยังดอก เพราะว่ามันก็มีมาแต่โดนแล้วเนาะดราม่านี่ แต่น้องก็ก้าวข้ามมาตลอด แต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องในใจของน้อง เรื่องที่น้องต้องเจอ เรื่องภายในนั่นล่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรมาก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคค่ะ มื้อนี้สาวบัวแบก็ขอมาบอกถึงน้องเพลงนะคะ มื้อต่อไปจะอัปเดตศิลปินท่านไหนจะมาบอกสู่ฟังอีกค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ